เฮ้ยรถข้างหน้าเลย
ไปพี่มีคนเขาผมมา
นี่ไงที่พี่บอกนี่ไง สองคนสองคนสองคนรถสีม่วงรถสีม่วง
มันมาทางพี่อะ
โอ้ยตรงนี้หลังบ้านหลังบ้าน เอ้ย
อื้อหือ พี่หลังบ้าน มันออกแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
วิ่งเลยแตกกันเลย วิ่งรอบบ้านเลย พี่ชุบอาร์มก่อน
ไหนวะ
วิ่งเลยแตกกันเลยไงเมื่อกี้
เออ
กูไม่รู้
วิ่งเลยรอบ